เอาเลยครับก็กลับมาพบกันอีกเช่นเคยนะกับช่อง NICE EZ GAMING นะครับในวันนี้เนี่ยเราก็อยู่กันในเกม Summoners War Chronicles กันอีกแล้วนะในส่วนของหัวข้อคลิปวันนี้นะครับผม comp นี้นะครับเนี่ยที่ผมทำอยู่เนี่ยก็คือเซต No Cooldown นะใครที่สนใจอยากจะตีบอสแบบว่าโหดๆเนี่ยแล้วไม่รู้ว่าเราจะใช้เซตไหนดีนะครับในวันนี้เนี่ยผมมีเซตนี้มาแนะนำคุณผู้ชมด้วยนะแต่ก่อนที่เราจะไปชมกันนะครับผมฝากกดไลค์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้กับช่องนี้ด้วยนะครับ ขอแนะนำร้าน Easycard ร้านเติมเกมมือถือราคาถูกสะดวกปลอดภัย การันตีเนี่ยไม่มี refund แน่นอน 100% นะครับ ดูดันแบบไม่เกรงใจใครด้วยนะสำหรับคนที่สนใจอยากเติมเงินราคาถูกแบบนี้นะครับ กดที่ลิงก์ใต้คลิปได้เลย เรื่องของเรื่องนะครับผมเนี่ยโดนทางด้านของคุณผู้ชมเนี่ยป้ายยามานะให้ปั้น 3 ตัวนี้นะครับแล้วก็เอาไปลงตีบอสแล้วก็จะมีในส่วนของการ no cooldown ด้วยเอ๊ะไอเราก็ไม่รู้ใช่ไหมครับว่า no cooldown มันคืออะไรในวันนี้เนี่ยครับผมจะมาอธิบายเรื่องของ3 monster ตัวนี้ให้ฟังกันนะครับว่ามันใช้งานกันยังไงบ้างเอาจริงแล้วเนี่ยคือใช้แค่ 2 อย่างนะครับก็คือ monster เทียนาหรือที่เราเรียกกันว่าโพล่าลมนั่นแหละครับแล้วก็อีกตัวนึงก็คือแวมไฟหรือเวอร์เดฮิลนั่นเองเราจะใช้แค่ 2 ตัวนี้เป็น key หลักครับส่วนอีกตัวหนึ่งอ่ะเป็น damage จะเอาตัวไหนมาก็ได้นะครับผมเรามาเริ่มกันที่ตัวแรกที่เทียนาก่อนนะเทียนาเนี่ยก็คือโพล่าลมนะครับโพล่าลมเนี่ยมันเป็นสาย support ซึ่งเอาจริงๆแล้วตัวนี้สามารถใช้ทำอะไรได้บ้างก็คือเซตนี้เนี่ยผมเอาไว้ตีบอสอย่างเดียวนะครับอย่างแรกเลยเนี่ยครับที่คุณผู้ชมเนี่ยจะต้องทำแล้วก็ปั้นนะก็คือ1เลยคือการปลุกพลังนะครับผมถึงแม้ว่าเราเนี่ยจะปลุกไปถึงขั้น9แล้วนะครับเอาแค่ขั้น9ก็พอแล้วเนาะไม่ต้องขึ้นไป10 11ก็ได้แต่ถ้าใครไหวเนี่ยจัดได้เลยครับแล้วก็มาดูในส่วนของ skill ที่ผมเนี่ยจะให้คุณผู้ชมอัพนะครับซึ่งเอาจริงแล้วมันสุ่มใช่ไหมแต่ว่าพยายามอัพมันไปเถอะครับอัพมันให้มันแบบถึงเวล7ไว้โดยเฉพาะ skill นี้สามารถทำอะไรได้บ้าง skill นี้ก็คือมันจะเพิ่มเกรด ultimate ให้เราเนี่ย 20% นะครับก็คือถึงขั้น7เลยนะถ้าเกิดว่าไม่ถึงเนี่ยอย่างน้อยสัก4ก็ได้นะครับโอกาสเนี่ยก็จะมีอยู่ประมาณ 15% ถ้าเกิดว่าขั้น5เนี่ยก็ยังเท่ากันนะครับเพียงแต่ว่าเพิ่มโอกาสในการมี mana ขึ้น1หน่วยด้วยแต่ถ้าเกิดว่าเราไปถึงขั้น7แล้วเนี่ยจะได้โอกาสเพิ่มไปถึง 50% เลยถ้าเกิดว่าใครที่ยัด skill นี้เต็มถึง7แล้วนะครับ skill อื่นเนี่ยจะปล่อยทิ้งไว้ก็ได้ในกรณีที่คนเนี่ยครับไม่มี diamond เยอะหรือว่าไม่มีงบประมาณในการเปิดหาตัวเจ้าโพล่าลมเนี่ยเยอะนะครับผมก็เก็บไว้แค่เลเวล7อย่างเดียวนะครับอันนี้คือคนที่แบบว่าอยากจะปั้นเลยนะ ส่วนตัวต่อไปนะครับก็คือเจ้า World Hill หรือแวมไฟนั่นเองแวมไฟเนี่ยที่ผมแนะนำให้อัพก็คือเจ้า skill ulti อย่างเดียวเลยนะครับพยายามกด skill แล้วก็ให้ไปลง ulti บ่อยนะอันนี้คือจะเป็นในเรื่องของดวงเท่านั้นนะครับแต่ก็รู้สึกว่าน่าจะไม่ได้ยากเกินไปนะถ้าใครที่ลง ulti บ่อยเนี่ยถือว่าโอเคเลยนะครับถ้าจบที่ ulti ถึงเวล2แล้วเนี่ยจะลดค่า mana ลงระดับ3นาน20วินาทีเลยแล้วก็จะเพิ่มความเร็วในการฟื้นฟู mana ด้วยนะครับถึง20วินาทีด้วยแต่ถ้าเกิดว่าไปถึงแค่ขั้น1เนี่ยมันจะดูน้อยไปใช่ไหมครับต่างกันถึง10วินาทีเลยนะครับผมว่ามันมีประโยชน์นะถ้าใครที่อัพถึงแล้วนะครับหลังจากนั้นเนี่ยใครที่มีงบเหมือนเดิมครับไอ้พวกที่เหลือเนี่ยก็ปล่อยทิ้งไว้ก็ได้เอาแค่ตรงโซนเรื่อง skill ที่ใช้ก็พอครับส่วนค่า damage พวกนี้ถ้าใครอยากจะดันเพิ่มก็ไปดันที่หลังก็ได้เนาะแล้วก็ตัวสุดท้ายครับเป็นตัว damage ตัวไหนก็ได้นะที่เป็นตัวทำ damage แรงๆนะครับมีแบบตีขึ้นติดฮิตแบบ สูงๆอย่างแมวลมหรือว่าแวมลมก็ได้ แต่ตัวที่ผมใช้เนี่ยก็คือเจ้าแวมลมนะครับแวมลมเนี่ยจะมี skill นี้ในการ spam skill รัวๆนะมันจะสามารถ spam skill ยังไงให้เร็วๆใช่ไหมครับเดี๋ยวผมจะพาไปให้ดูด้วยเนาะก็คือมันทำ damage ต่อฮิตเนี่ยคือแรงมากเลยนะครับแล้วถ้าเกิดว่ามีพวกเอฟเฟกต์ลดพลังบนตัวเป้าหมายแล้วด้วยเนี่ยยิ่งทำ damage ได้สูงมากเลยนะครับก็คือจะกด skill นี้รัวๆเลย ส่วน rune ที่ใส่นะครับผมก็คือจะเป็น rune crit rate crit damage นะ ตรงนี้เป็น crit rate crit damage นะครับแล้วก็เรื่องของแวมไฟเนี่ยก็ใส่ crit rate crit damage เหมือนกันนะครับพยายามหา crit rate crit damage ด้วยอันนี้จะเอาเยอะหรือไม่เยอะก็แล้วแต่เลยนะต่อไปคือโพลาลมโพลาลมเนี่ยผมจะใส่เป็น HP ล้วนนะครับจะมีแม่นยำเอฟเฟกต์100ก็ได้นะครับอันนี้แล้วแต่นะแต่ถ้าใส่เป็น HP ล้วนเนี่ยจะได้ช่วยยืนได้ง่ายขึ้นหน่อยนะครับมีแบบ HP เยอะๆหน่อยประมาณนี้นะครับเดี๋ยวเรามาดูกันดีกว่านะครับว่าจะ combo ยังไงบ้างสำหรับเซต no cooldown นะเราเข้ามาแล้วนะครับผมอย่างแรกเลยเนี่ยคือเลือกตัวลิงก์ก่อนนะครับที่เป็นโพล่าลมนะเลือกลิงก์ไว้นะครับแล้วก็พยายามปิด skill ultimate แล้วก็ skill อื่นด้วยนะครับเราใช้มือกดล้วนๆเลยนะแต่ว่ากด auto ให้ตัว summoner ของเราเนี่ย skill เองได้นะตัวนี้เป็นบอสไร้ธาตุนะครับผมเดี๋ยวมาดูจังหวะการ combo กันว่ามีอะไรบ้างอันดับแรกเลยเนี่ยคือเราใช้ skill ที่ 2 ของโพล่าลมสาดเข้าไปครับนี่1ครั้งนะครับนับเกจ ulti ตรงนี้ด้วยแล้วก็2ครั้งแล้วก็ครั้งที่3นะครับผมเกจ ulti มันใกล้เต็มแล้วนะทางนี้เนี่ยเราไม่ต้องกดครั้งที่4ก็ได้นะครับเราไปกด skill นี้แทนก็ได้ครับเกจ ulti มันก็จะขึ้นแล้วหลังจากนั้นเนี่ยก็ให้เราเปลี่ยนนะครับผมเปลี่ยนไปใช้แวมไฟแทนนะครับแล้วก็ดู ulti ด้วยพอ ulti มาปุ๊บเราก็กดใช้ ulti ไปเรียบร้อยแล้วหลังจากนั้นนะครับก็สลับมาเป็นตัวโพล่าลมต่อนะเพื่อเร่งเกจ ulti ขึ้นไปให้สูงๆเลยนะครับแล้วดูเรื่องของการใช้ mana นะครับมันจะใช้แค่1แล้วนะเก็บประมาณสัก3ครั้งนะครับพอแล้วเราก็เปลี่ยนมาใช้แวมลม combo skill ยาวๆได้เลยครับเนี่ยกด auto ไปได้เลยนะก็คือปล่อยให้มันเนี่ย skill ใส่เรื่อยๆได้เลยครับดู damage บนหัวได้เลยนะว่าตอนนี้เนี่ยคือมันเร่งสูงมากแล้วแล้วก็ดูครับพอมันตกถึงเลเวล2ปุ๊บเนี่ยมาใช้ตัวทางด้านของ ulti แวมไพร์ไฟต่อครับแล้วก็ combo ต่อไปนี่คือเป็นเซตที่2แล้วนะครับเซตที่2แล้วนะ combo รอบที่2แล้วก็คือเหมือนเดิมเลยครับกดแบบนี้วนไปเรื่อยๆนะกดไปทีละ1ทีละ1นะครับเก็บให้ครบ3รอบอีกรอบนึงครับเรียบร้อยหลังจากนั้นก็สับเลยครับไปใช้แวมไพร์ธาตุลมต่อแล้วก็ให้แวมไพร์เนี่ยดัน skill ต่อได้เลยครับ damage ที่ทำเนี่ยก็จะไวขึ้นนะแล้วก็ ulti ก็จะมารอแล้วนะครับพอเรากดแบบนี้ไปเรื่อยๆเนี่ยมันกลับมาขึ้นเหมือนเดิมแล้วเราก็สับไปใช้แวมไพร์ธาตุไฟแล้วก็ ulti ยัดเข้าไปใหม่ครับหลังจากนี้ปุ๊บก็เหมือนเดิมครับวนต่อไปเรื่อยๆเลยนี่คือรอบที่3ที่ผมทำให้ดูแล้วนะครับมันจะเริ่มไวขึ้นแล้วก็ damage เนี่ยก็จะไหลไปเรื่อยๆด้วยนะครับแต่ว่าต้องประคองหน่อยนะเวลาเจอบอสจริงอาจจะโดน damage หนักหน่อยก็พยายามหลบเอาก็ได้นะครับพยายามหลบพยายาม dash หน่อยก็ได้พอ skill ulti ตรงนี้เต็มปุ๊บเนี่ยก็สลับมาใช้ตัวแวมไพร์ธาตุลมเนี่ย skill combo ต่อเนื่องได้เลยนะครับแบบนี้นะและนี่ก็คือ damage ทั้งหมดนะครับที่ผมทำได้นะก็คือประมาณเกือบ2ล้านเลยครับตั้งตีอยู่ประมาณ3 combo นะเอาจริงแล้วถือว่ามันเร็วมากเลยนะครับแล้วก็ถ้าเอาไปตีบอสตรงๆเนี่ยน่าจะรีด damage ได้ไวมากเพราะว่ามันเป็น skill ที่กดแบบต่อเนื่องนะครับใครๆหลายๆคนอาจจะชอบเรื่อง comp นี้นะถ้าใครที่อยากจะปั้นเนี่ยก็ลองปั้นดูได้เลยครับใครที่มี3ตัวนี้อยู่ในทีมเนี่ยก็ลองหาดูแล้วก็มาปั้นดูนะแต่อย่างที่บอกนะครับ skill เนี่ยจำกัดเลยว่าแวมไพร์ไฟเนี่ยต้องใช้ skill ulti นะครับแล้วก็โพล่าลมเนี่ยต้องใช้ skill ที่2นะครับในการอัพให้เต็มนะเพื่อจะได้เกรด ulti เนี่ยได้สูงขึ้นนะครับหลังจากนั้นเนี่ยตัว damage เนี่ยจะเป็นตัวอะไรก็ได้ครับแล้วแต่คุณผู้ชมเลยสำหรับคลิปนี้ก็จะประมาณนี้นะครับถ้าเกิดว่าผมเนี่ยมีข้อมูลที่ผิดพลาดตรงไหนผมต้องขออภัยด้วยนะในวันนี้เนี่ยผมต้องขอตัวลาไปก่อนเอาไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับสวัสดีครับ